Star News One.
ชวนออมทรัพย์กับกอช ขั้นต่ำ ห้าสิบ บาท ได้บำนาญตลอดชีพ เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวจุฬารักษ์เรืองสุวรรณ เลขาธิการคณะกรรมการกองทุนการออมแห่งชาติ จัดกิจกรรมกอช ร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ประชุมมอบนโยบายและแนวทางการขับเคลื่อน ส่งเสริมวินัยการออมกับกอช ในกลุ่มนักเรียน โดยมีนายอภิชัยอารามศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี กล่าวเปิดงาน และมอบนโยบายในครั้งนี้เพื่อส่งเสริมความมั่นคงทางการเงินให้นักเรียน นักศึกษาในจังหวัดนนทบุรี ได้ตระหนักถึงความรู้ทักษะการเงิน ร่วมกับการออมเพื่ออนาคตกับกอช สำหรับนักเรียนนักศึกษา รวมถึงประชาชนผู้ประกอบอาชีพอิสระที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงหกสิบ ปี โดยการออมเริ่มต้นตั้งแต่ ห้าสิบ บาท สูงสุด สามหมื่น บาทต่อปี ในเดือนถัดไปรับเงินสมทบเพิ่มจากรัฐ สูงสุด หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อปีและสิทธิประโยชน์ในการเป็นสมาชิกกอช ต่างๆ ซึ่งตรวจสอบสิทธิและสมัครสมาชิกได้ที่ ไลน์ กอช แอท เอ็น เอส เอฟ ดอท ที เอช หรือแอปพลิเคชัน กอช โดยมีคณะกรรมการผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด ผู้บริหารสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา ผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัด ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัด ผู้แทนจากโรงเรียนระดับมัธยมศึกษาในจังหวัด รวมถึงครูนักเรียน บุคลากรด้านการศึกษา สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดนนทบุรี และนายกสมาคมผู้ปกครองโรงเรียนมัธยมศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ เพื่อนำความรู้สิทธิประโยชน์ในการเป็นสมาชิกกอช ไปขยายผลต่อในหน่วยงาน ภายใต้การกำกับดูแลของแต่ละหน่วยงาน ณ ห้องแคชเมียร์แกรนด์บอลรูมชั้นสอง โรงแรมเวสเกตเรสซิเดนต์ จังหวัดนนทบุรี
Star News One.